วันนี้เจ๊จะพาทุกคนมารีวิวลิปเซเว่นจากแบรนด์ J 24 นะคะ ควรสอยหรือเปล่า สีไหนเด็ดสุดตามมาดูกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ พบกันอีกแล้วกับคลิปรีวิวลิปสติกเซเว่นนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นลิปของแบรนด์ J 24 เข้าเรื่องเร็วเลยนะวันนี้เพราะว่ามันมี ห้ากล่องแต่ สิบสีอะทุกคนนะ J 24 เนี่ยเนี่ยตัวนี้เจว่าต้องมีคนเห็นบ้างแล้วล่ะในเซเว่นนะนะ แต่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออาจจะแบบเออยังลังเลอยู่ไม่มีรีวิวออกมาเลยค่ะแม่ขอดูก่อนนะคะ เจก็จะจัดให้ในคลิปนี้นะคะสำหรับลิปของแบรนด์นี้มาดูคำเคลมกันก่อนคำเคลมของลิปชนิดนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นลิปที่มีสองเนื้อสองสีในแท่งเดียว กลบสีปากมิดติดทนนาน บางเบาเกลี่ยง่ายไม่ตกร่องทำให้ผิวปากกระจ่างใส อันนี้เจ๊ทดสอบให้ไม่ได้เหมือนกันนะทำให้ผิวปากกระจ่างใสข้ามไปแล้วกันนะคะตัวนี้ แล้วก็คำเคลมสุดท้ายของเขาก็คือทำให้ปากมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะมาทดสอบในส่วนของกลบสีปากมิดติดทนนาน บางเบาเกลี่ยง่ายไม่ตกร่องกับชุ่มชื่นจริงไหมนะคะ ซึ่งเขาออกมา ห้า สีด้วยกัน ประกอบด้วยสีจะมี สอง สีด้วยกันนะ คือข้างบนเป็น ink แบบ matte ข้างล่างเป็น tint แบบวาวนะ สีแรกแบโซ Lolita Sunshine Angel J Lady Phoenix แล้วก็สีสุดท้าย Tomorrow is Yesterday นะคะ เดี๋ยวเจ๊ก็จะมาทาให้ดูทั้ง สิบ สี ห้า แท่งนี้เลยนะว่าทาแล้วเนี่ยจะได้สีบนปากเป็นยังไงบ้างนะอ๋อลืมวันนี้มาในรูปลักษณ์ที่แบบว่าเหมือนอวตารมา เจ๊ก็แต่งเล่นๆ <laughs> ไม่มีอะไรนะคะ คุณแค่อยากจะแบบเออลองอยากรู้ว่า ถ้าเกิดผมสีชมพูจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง แล้วก็เมืองไทยหนาวมากค่ะกรุงเทพหนาวมากตอนเมืองหนาวเนาะ
หนาวมากเลยค่ะ
เมืองไทยหนาวมากค่ะทุกคนก็เลยแบบต้องแต่งแบบนี้มานะคะ มาดูสีแรกเลยค่ะ
อย่าเสี่ยงนะ
ตัวแพ็กเกจกันก่อนก่อนที่จะปาดสีนะ เจ๊ขอดูแพ็กเกจกันก่อนนะคะ ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะ เป็นเหมือนแท่งดินสอแล้วก็มี สอง หัว ข้างหนึ่งเป็น ink ข้างหนึ่งเป็น tint อย่างนี้นะ แล้ว สอง หัวนี้ก็มีสีที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะคุณนั่นหมายความว่าถ้าใครซื้อลิปสติกตัวนี้นะ ก็จะได้ลิปสติก สอง สีกับ สอง เนื้อด้วยกันเด้อทุกคนอ่ะมาปาดกันเลยดีกว่านะคะ สีแรกแบโซค่ะ อ่ะทุกคน อันนี้จะเป็นสีแรกนะ เจ๊กำลังจะเช็ดออก ไม่ต้องทดสอบความติดทนนะคะสำหรับลิปสติกแบรนด์นี้ เพราะว่าตามที่เขาเคลมมาเลยว่า long lasting เพราะว่าเนี่ยดูดิ ขนาดลบด้วย makeup remover อ่ะมันไม่ออกนะ ตอนที่เจ๊ปาดสีทั้ง สิบ สีลงบนแขนนะคือพูดเลยว่า makeup remover อ่ะเช็ดไม่ออก โดยเฉพาะในส่วนของ tint tint เนี่ยคือแบบว่าเหมือนซึมลงไปในในเนื้อปากของเราอะทุกคน แล้วก็เช็ดไม่ออกเลย ขนาดเช็ดสองรอบแล้วนะ เช็ดจนปากเจ็บแล้วตอนนี้ก็เลยเออช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวเอาตัวคอนซีลเลอร์ทับเอาอีกทีแล้วกัน ฉะนั้นลิปสติกแบรนด์นี้นะคะรุ่นนี้เจ๊จะไม่ทดสอบความติดทนให้แล้วนะ เพราะว่ามันติดทนจริงๆ Makeup Remover เอาไม่ออกนี่ก็คือมากๆแล้วนะคะ คุณก็จะปาดให้ดูสีต่อไปเลยแล้วกันนะคะ กับสีอะไรนะคะน้องภูมิ
สี
มัน
ลอลิต้าซันชายค่ะ
มันอ่านว่าอะไรคะพี่อ้อ <laughs> โลลิต้าซันชัยค่ะ เจรู้สึกว่าตัวลิปของเขาอะทั้งสองอันทั้ง ink ทั้ง tint เลยอะมันไม่ได้ถึงขนาดแบบกลบแบบกลบสีปากดำแบบปุ๊บกลบหายไปเลยนะ เพราะว่าของเจ๊เองขนาดปากไม่ได้ดำมากอะก็ต้องปาดประมาณสัก สองถึงสาม หนเหมือนกันมันถึงจะกลบสีปากดำๆของเจ๊มิดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครปากดำมากๆเนี่ยเจ๊ว่าต้องลงรองพื้นลงไปบนปากเลยอะหรือไม่ก็ลงแป้งลงไปบนปากเลย เพื่อให้ความดำมันลดลงถึงจะปาดสีตัวนี้ออกมาแล้วตรงนะ Look so handsome, look so free, look so
นี่
ดิฉันรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะทุกคน
ขึ้นกับ
คือแบบเนี่ยค่ะทุกคนลูกกระเดือกก็ยังคงไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ยังเป็นอะไรจะเคียงกลมของลูกกระเดือกเจ๊ยังมาไม่ถึงก็เสียงสองไปก่อนละกัน
ไม่ใช่สองแล้วค่ะสามสี่ห้าแล้ว
<laughs> สีนี้นะคะ Angel J จ้า
อุ้ย มันเหมาะกับพุ่มนะคะพุ่มว่า
มันเหมาะกับพุ่มนะคะพุ่มว่า
สีนี้เนี่ย
รู้แล้วนะคะ จะตกเป็นของใคร นางจองไว้แล้วนะคะ
สีชม
Angel J ก็จะเป็นสีชมพูแบบโทนเดียวกับผมเลยอะสีแบบสีแบบเด็กสาวๆโอ้ทำไมฉันพูดเหมือนคนแก่เลยวะอ๋อเนี่ยค่ะสีเด็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นสีน่ารักน่ารักนะคะ Angel J ในส่วนของ ink นะคะเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูสีต่อไปนะคะ สี tint ค่ะ อ้าแต่แปลกอะคือสีดูเหมือนสวยแต่ว่ามันเป็นก้อนเด้ Angel J นะทุกคน Angel J เป็นก้อนว่ะ Angel J สีของ tint ไม่สวยอะเป็นก้อนอะทุกคนบาย นะคะสีนี้ Lady Phoenix ค่ะคุณ อันนี้เนื้อดีสีดีไม่เป็นก้อนนะ แต่ก็อย่าเพิ่งวางใจเพราะอีตะกี้นี้ก็คืออิงสวย แต่พอมา tint ปุ๊บก้อนมาเลยว่ะแม่ เราก็ต้องลองอีกสีหนึ่งเนี่ย พูดเลยว่าความติดทนนะ ไม่ต้องห่วงเลยอีห้อเนี้ย นี่คือ Makeup Remover อันที่แบบเลิศสุดของเจแล้วนะ คือยังเอานางไม่ลงเลยอะ <laughs> นางยังแบบอืมอยู่บนปากเยอะมากเลยจ้ะคุณนะคะเขาเรียกว่าลิปของสายขี้เกียจใครขี้เกียจเติมสีลิปสติกนะ ติดจนมีความสงสัยว่าตอนล้างหน้าจะออกไหมอะ Lady Phoenix เนื้อ tint เกือบไม่รอดเหมือนกันนะคะทุกคน ดีที่ไม่เป็นก้อนนะนะ แต่สีแบบว่าสีในส่วน tint ของเขาแบบว่าจะไม่ค่อยเท่ากันหมดเลยนะ ต้องทาดีๆ ทาแบบรอบสองอะไรเงี้ย นี่นะคะ Lady Phoenix ค่ะ สีสุดท้ายสีอะไรคะ
Tomorrow is yesterday.
Tomorrow is yesterday.
โอเคค่ะ ขอสรุปผลการใช้งานของลิปสติกใหม่ในเซเว่นนะคะ แบรนด์ J24 นะคะ อย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อนะ เจ๊เชียร์สีสุดท้ายก็คือ Tomorrow is Yesterday ก็คือสีทั้ง ink ทั้ง tint อะสีได้ทั้งคู่เลย เนื้อก็โอเคทั้งคู่นะ Tomorrow is Yesterday กับสีแรกๆ ก็คือสีแบโซสีแบโซสวยค่ะทุกคน แล้วก็สี Tomorrow is Yesterday สวยแล้วก็เนื้อดีทั้งสองตัวนะจ๊ะ สีอื่นๆอ่ะมันก็จะมีความแบบสีของลิป ink อะสวย แต่เนื้อ tint อะเป็นก้อนไม่ค่อยกระจายตัวเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครจะไปซื้อในเซเว่นก็มองหาสองสีนี้แล้วกันเนาะ สีอื่นเจ๊รู้สึกว่ายังไม่ผ่านเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องความติดทนนานนะ โอ้โห ติดทนจริงๆค่ะแม่ดูสิคะ คือแบบอืมถูไปเถอะค่ะ นี่ถูแบบถูจนเนี่ยถูจนลิปลิปสติกแบบเหมือนมันติดออกมาในสำลีเยอะมากเลยนะ แต่ที่เหลืออยู่บนปากอะก็เยอะมากจนไม่สามารถที่จะปาดสีใหม่ได้ ถ้าไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าสีมันติดทนอยู่ในเนื้อเลยค่ะคุณคะฉะนั้นเรื่องความติดทนนั้นอีนี่ให้ให้เลยค่ะนี่ให้ สิบ คะแนนเลยค่ะคุณสำหรับ J24 นะคะ แต่ว่าในส่วนของสีแล้วก็เนื้อก็นั่นแหละตามที่เจ๊บอกนะคะก็จะมีบางสีที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นลิปสติกเซเว่นตัวนี้นะคะ เจ๊ให้อยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบจ้า โอเค คลิปนี้นะคะเจ๊ขอลาไปก่อนนะ เพราะเจ๊รู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆไปเลย แล้วไม่สามารถที่จะนั่งหน้าตรงได้ เพราะรู้สึกแบบไม่ได้ไม่ได้ต้ององศานี้ตลอดนะ ต้องนั่งองศานี้ตลอด เนี่ยค่ะ
ปวดคอไหมคะ
ตอนนี้เริ่มปวดคอแล้วค่ะทุกคนคะดิฉันก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
กิ้งกิ้ง
กันเอาไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็มองข้ามเรื่องสีผมสีชมพูฉันไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ตอนนี้ปวดคอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ